รวมโน้ตบุ๊กลดราคาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ใกล้จะสิ้นปีแบบนี้ครับ ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใหม่ นี่เป็นโอกาสดีของพวกเราแล้ว ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m e r y Up Let's go สำหรับโน้ตบุ๊กนะครับก็จะมีใน rate หลาย rate หลายราคานะครับก็จะเป็นทั้งโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไปโน้ตบุ๊กบางเบาแล้วก็โน้ตบุ๊คเกมมิ่งนะครับก็เลือกใช้ตามประเภทเลย แต่ว่าก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าราคาที่ผมแจ้งไปกับราคาในลิงก์ต่างกันเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเกิดจากสินค้าหมดหรือว่าโปรโมชั่นช่วงนั้นเข้ามาทับเสริมก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกดีกว่าครับกับเจ้าตัว Lenovo IdeaPad ห้า หนึ่ง สี่ เอ แอล ซี ศูนย์ ห้า นะครับพอแค่นี้ก่อนนะครับผมบอกว่าชื่อจริงๆเนี่ยมันยาวมากนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับผมก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็น Full เอช ดี นะส่วนในด้านของ panel หน้าจอก็จะเป็น ไอ พี เอส นะครับค่า refresh rate เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ปกตินั่นเอง ในด้านของการทำงานนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะรันมาด้วยกับ Windows สิบ นะครับซึ่งก็จะเป็น Windows สิบ แท้ หกสิบสี่ บิตแถมมาให้เลยนะครับส่วนชิปเซ็ตหรือ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู นั่นเองนะครับส่วนการ์ดจอก็จะเป็นการ์ดจอ on board นะตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Radeon อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Vega เจ็ด นะส่วนในเรื่องของ RAM นะครับตัวนี้เนี่ยให้ RAM มาเป็นแบบ RAM แปด กิกนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะส่วนในเรื่องของ Storage นะครับตัวนี้เนี่ยจะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีน้ำหนักตัวเครื่อง หนึ่งจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเบาซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งตัวนี้ครับจริงๆมันก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับใช้งานเอกสารอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครจะเอาไปเล่นเกมบอกได้เลยครับว่าแนะนำให้เป็นรุ่นอื่นดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับราคาที่เปิดมานะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งรุ่นนี้ครับแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดแบบจำกัดจริงๆนะครับเราเนี่ยก็พยายามเลือกสรรแล้วแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยราคามันลดลงไปเยอะมากนะครับใครสนใจรีบกดสั่งซื้อในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นๆก็เช่นกัน อันดับต่อมานะครับกับเจ้าตัว Huawei MateBook นะครับ ดี สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับในช่วงหนึ่งเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มารีวิวนะโอเคมาดูสเปคกันดีกว่าครับรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดหน้าจอนะครับให้มาถึง สอง เค กันเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการทำงานครับรุ่นนี้ให้มาเป็น Windows สิบ แท้นะครับ หกสิบสี่ บิตนะซึ่งก็จริงๆเป็น Windows สิบ ก็อัพเป็น Windows สิบเอ็ด ได้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของ ซี พี ยู นะครับตัวนี้เนี่ยให้ชิปเซตมาในฝั่งของ Intel นะครับ Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด นั่นเอง ส่วนเรื่องของการ์ดจอก็เป็นการ์ดจอ on board นะครับ Intel Iris นะครับ เอ็กซ์ อี นะ Graphics จี เจ็ด นะส่วนเรื่องของ RAM นะครับตัวนี้เป็นแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ RAM แปด กิกนะ Storage จะให้มาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น เอส เอส ดี ธรรมดานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักให้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลกรัม ซึ่งก็ถือว่าน้ำหนักใช้ได้นะครับ แบกไปทำงานได้สบายๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโอ้โหพอร์ตชาร์จเป็น Type C ด้วย บอกได้เลยว่าใครที่ใช้มือถือที่เป็นพอร์ต Type C อยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องพกอะแดปเตอร์หลายตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวเดียวก็ใช้ร่วมกันกับมือถือได้เช่นกันนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจริงๆราคาที่เปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวิงเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยเปิดตัวราคาจะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับพอผ่านมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้มีการปรับราคาลงนะครับ ราคาจริงๆก็อยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตามแบบว่าร้านค้าที่จำหน่ายทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับผู้ชมสามารถซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าอ้างอิงจากราคาเปิดตัวลดไป เก้าพัน แต่ถ้าอ้างอิงจากราคาที่ปรับแล้วนะครับก็ลดประมาณ สองถึงสามพัน บาท นอกจากนี้นะครับตัวนี้เนี่ยยังมีโค้ดส่วนลดต่างๆอีก สามารถติดตามรายละเอียดได้ด้านล่างเลยนะครับ แต่ว่าสินค้าจำนวนจำกัดอีกแล้วนะครับ ใครสนใจรีบกดสั่งซื้อเลยนะฮะ มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว Realme Book Prime นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Core ไอ ห้า นะโดยสเปคนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ สิบสี่จุดสอง ซะด้วยซ้ำนะฮะความละเอียดจะเป็น สอง เค plus เลยนะครับแล้วก็ค่า refresh rate เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกติ Panel เป็น ไอ พี เอส นะครับโดยตัวนี้ครับเปิดเครื่องมาเป็น Windows สิบเอ็ด เลยนะครับส่วน ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้ใช้เป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งสามสองศูนย์ เอช นะครับซึ่งก็จะเป็นชิปเซ็ต Gen สิบเอ็ด ของทาง Intel นั่นเอง ส่วนการ์ดจอก็จะเป็นการ์ดจอ on board นะครับส่วนเรื่องของ RAM นะครับตัวนี้ให้มาเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวนะก็ให้ความจุมาที่ แปด กิก Storage เนี่ยให้มาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับเป็น เอส เอส ดี ธรรมดานะส่วนเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะให้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า กิโลกรัมก็ค่อนข้างเบาแล้วก็พกพาสะดวกมากๆนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ย Realme Book เนี่ยผมเคยรีวิวนะครับแต่ว่าตัวนั้นเป็น บี หนึ่ง นะไม่ใช่ตัวนี้นะครับจากที่ผมเคยใช้งานมาเนี่ยสามารถเทียบได้กับพวกโน้ตบุ๊กรุ่นพี่ที่อยู่ในตลาดมาก่อนนะครับบอกได้เลยว่าก็ใช้งานได้ดีไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆที่ดังในท้องตลาดเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคานะครับจริงๆตัวนี้ราคาเปิดมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตามร้านค้าทั่วไปนะแต่ปัจจุบันครับซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องนึงเอาไปใช้งานพกพาสะดวกแล้วก็บางเบาเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็สามารถเล่นเกมได้นะครับพวกเกมกราฟิกไม่เยอะมากแรมเขาเนี่ยเป็นแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกมหนักๆที่ต้องใช้การ์ดจอแยกเนี่ยตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าน้องยังเป็นแค่ Iris เอ็กซ์ อี Graphics จี เจ็ด อยู่เลยนะครับมาดูฝั่งโน้ตบุ๊กเกมมิ่งกันดีกว่านะครับกับเจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ Bravo สิบห้า บี ห้า อี ดี นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที เอช นะครับโอ้ชื่อยาวมากนะครับรหัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อเต็มเนี่ยคลิปด้านบนเนี่ยอาจจะใส่ไม่หมดนะครับโอเคมาดูสเปคกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊คเกมมิ่งนะขนาดหน้าจอก็จะใหญ่หน่อยนะครับให้มาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี ธรรมดานะครับแล้วก็ค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ตามสไตล์โน้ตบุ๊คเกมมิ่งเลยนะครับระบบปฏิบัติการหรือว่าในด้านการทำงานก็จะให้มาเป็น Windows สิบเอ็ด แท้นะครับ Windows สิบเอ็ด Home นั่นเองชิปเซ็ตนะครับหรือว่า ซี พี ยู เลือกใช้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็น Gen ห้า นะส่วนการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็จะให้มาเป็น Radeon RX นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับเป็นของค่ายแดงนะก็จะเป็นของเจ้าตัว สี่ กิกนะครับ จี ดี ดี อาร์ ซิก นั่นเองนะครับ RAM นะครับตัวนี้ให้มาเป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ธรรมดานะครับเป็น แปด กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ Storage หรือว่าความจุเนี่ยให้มาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู ไม่มีสล็อตเพิ่มนะครับไม่สามารถเพิ่มสล็อตได้สำหรับ เอส เอส ดี นะแต่ว่า RAM เนี่ยเพิ่มสล็อตได้นั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สองจุดสามห้า กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับกันได้นิดนึงเนื่องจากว่าโน้ตบุ๊คเกมมิ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยัดอะไรมาเยอะนะครับการ์ดจอก็หนักนะครับแบตเตอรี่ก็หนักนะครับแล้วก็สายชาร์จก็หนักนะครับผมบอกได้เลยว่าหลังแทบหักนะครับซึ่งตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอนเปิดตัวมาเนี่ยราคาแอบสูงอยู่นะประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็เขาก็ได้มีการปรับราคาลงมาเหลือจะอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับแต่บอกก่อนว่าฟังตรงนี้นะครับเขามีการปรับราคาอีกรอบหนึ่งคือปรับราคาบ่อยมากนะครับราคากลางๆเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่แต่แต่ณปัจจุบันคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับโอ้โหก็ประหยัดลงไปเยอะอยู่นะซึ่งถือว่าคุ้มมากใครที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับอยากจะได้โน้ตบุ๊กสักเครื่องเอาไว้เล่นเกมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับต่อกันที่สายเกมเมอร์กันอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับกับเจ้าตัว HP Victus Gaming สิบห้า นะครับจริงๆเนี่ยเจ้าตัว Victus ผมเคยรีวิวไว้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ารหัสนี้หรือเปล่านะครับมาดูสเปคนะครับตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี นะภายในหน้าจอเป็น ไอ พี เอส นะครับค่า refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Gaming Style เลยนะครับในด้านของระบบการทำงานก็จะมาพร้อมกับ Android Android อะไรละโทมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับเรื่องของ ซี พี ยู นะครับหรือว่าชิปเซ็ตเนี่ยให้มาเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับก็เป็นของค่ายแดงนะส่วนการ์ดจอนะครับการ์ดจอตัวนี้จะเป็นค่ายแดงเหมือนกันนะครับ เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอาจริงๆนะสเปคเหมือนคล้ายๆกันกับเจ้าตัว MSI Bravo สิบห้า อยู่เหมือนกันแต่แค่การดีไซน์แตกต่างนะครับแล้วก็ในด้านของค่ายคนละค่ายเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องน้องจะให้มาอยู่ที่ สองจุดสองเก้า กิโลกรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าหนักนะครับอะไรที่เกิน สอง กิโลขึ้นไปแบกอยู่หลังเราหนักอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆราคาที่น้องเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่แล้วนะครับตอนเปิดมาแรกๆเนี่ยราคาจะอยู่ราวๆประมาณไม่ถึง สามหมื่น เออก็ก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับก็ก็ขาดอีกร้อยหนึ่งนะครับ สามหมื่น ซึ่งตอนเปิดมาเนี่ยคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจนะครับเนื่องจากว่า เอช พี เนี่ยเขาก็มีซีรีส์เกมมิ่งต่างหากของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมาเปิดเป็นซีรีส์ Victus เฉยเลยนะครับก็น่าดูน่าชมแล้วก็ผมเคยรีวิวด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วก็การจัดการความร้อนในแบรนด์ของเขาเนี่ยแต่ก่อนนี่ที่เรียกได้ว่าโอ้โคตรร้อนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีระบบระบายความร้อนเข้ามาช่วยเยอะเลยนะครับซึ่งราคาตอนเปิดตัวน้องเนี่ยครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ เอ็ม เอส ไอ นะครับอยากจะลองใช้ เอช พี เนี่ยก็หันเบียดเบียนมาฝั่งนี้ได้นะครับแต่ว่าราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับชอบรุ่นไหนก็เลือกเอาเลยนะครับมาต่อกันที่โน้ตบุ๊กรุ่นถัดมานะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกมมิ่งกึ่งเกมมิ่งก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเรียกเลยสำหรับเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming สาม จริงๆมันก็เกมมิ่งนั่นแหละนะครับสเปคเนี่ยให้ขนาดหน้าจอไปอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็น Full เอช ดี นะค่า refresh rate ตัวนี้พิเศษมากครับเพราะว่าให้มาถึง หนึ่งร้ ร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ อ่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กตัวแรกๆเลยมั้งที่ให้ค่า refresh rate มาทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับก็เยอะมากนะครับส่วนเรื่องของการทำงานก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้เลือกใช้เป็นค่ายสีฟ้านะครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ห้าศูนย์ เอช นะครับโอ้ Gen สิบสอง เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าใหม่มากนะครับจริงๆก็ไม่ใหม่หรอกเพราะว่า Gen สิบสาม มันเปิดตัวมาแล้วไงการ์ดจอนะครับเลือกใช้เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti โอ้โหเป็นของ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ ซิก นะครับผมซึ่งก็ถือว่าแรงพอตัว RAM เนี่ยตัวนี้จะให้มาเป็นแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ RAM แปด กิกนะบัส สามพันสองร้อย ส่วน Storage ให้ความจุมา ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับก็จะเป็นของ เอส เอส ดี เอ็ม จุด ทู นั่นเองโดยรวมๆเนี่ยสเปคถามว่ามันต่างกันกับเจ้าตัว สอง รุ่นที่ก่อนหน้านี้ไหมนะครับเอาจริงในด้านของชิปเซ็ตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น gen ใหม่กว่านะครับก็จะมีการประหยัดพลังงานนิดนึงนะครับต่างกันนิดนึงแต่ว่าการ์ดจอนะครับหรือ จี พี ยู เนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับคือตัวนี้เนี่ยโอ้โห อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็น ที ไอ ด้วยนะถ้าเกิดจะให้เทียบจริงๆเนี่ยก็เทียบได้นะครับกับพวกการ์ดจอพวก อาร์ ที เอ็กซ์ ที่มันเป็นรหัส ห้า ห้าพัน นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันเก้าร้อย อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็เล่นเกมพวกกราฟิกหนักๆได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Call of Duty Warzone เนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ไหวเพราะว่า Storage ดูน้อยไปนะครับตัวนี้เพิ่มแรมได้นะครับเพิ่มแรมได้สองสล็อตแต่ว่า เอส เอส ดี ก็เพิ่มได้อีกหนึ่งสล็อตเช่นเดียวกันอ่ะก็เพิ่มได้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องไปอัปเกรดกันหน่อยนะครับมาพูดถึงราคากันบ้างนะครับตอนเปิดตัวมานะครับจริงๆมันมีมันมีการปรับราคาสองครั้งนะครับเปิดตัวตอนแรกเลยนะครับ สี่หมื่นสองพัน กว่าบาทโอ้โหปวดหัวเลยคือมันแพงมากนะครับแต่ว่าเขาก็มีการปรับราคาลงมานะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่คุณผู้ชมครับซื้อในช่วงท้ายปีนี้ซื้อได้ในราคาเพียง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ประหยัดลงไป สองพัน บาทแน่ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะได้โน้ตบุ๊คเกมมิ่งสักเครื่องที่นะครับอัปเกรดมาจากเจ้าตัว เอช พี แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ นะครับแนะนำเป็น Lenovo ตัวนี้เลยนะครับซึ่งราคาก็เอาเรื่องอยู่นะตัวนี้เนี่ยถือว่าแรงกว่าจัดๆนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมหนักๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับตัวนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวแล้วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าขวัญใจมหาชนยอดขายเนี่ยถล่มทลายนะครับโอ้พูดมาขนาดนี้กับเจ้าตัว Asus TUF Gaming เอฟ สิบห้า นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก นะครับสเปคเนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียดก็จะเป็น Full เอช ดี panel หน้าจอเป็น ไอ พี เอส ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ Standard สำหรับหน้าจอโน้ตบุ๊คเกมมิ่งทั่วไปเลยนะครับส่วนในด้านการทำงานก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home นะครับ ซี พี ยู หรือ Chipset นะครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เอช นะครับก็จะเป็น Gen สิบ นะส่วนในด้านของการ์ดจอนะครับเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ กิก จี ดี อาร์ ซิก นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับประมาณหนึ่งนะครับก็เล่น พับจี ได้อะเออเล่น พับจี ได้แต่ปรับสุดอาจจะยังไม่ได้นะครับส่วน แรม นะครับตัวนี้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับเป็น แรม แปด กิก Storage เนี่ยให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับแล้วก็เป็น เอส เอส ดี เอ็ม จุด ทู ด้วยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับน้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่พอตัวเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้โน้ตบุ๊กเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งแหละส่วนตัวชอบด้วยนะครับแล้วก็สองราคามันเป็นมิตรมากๆนะครับโดยตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวมาครั้งแรกนะครับจะอยู่ราวประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่มันก็มีการปรับลงมานะครับในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยมันสามารถซื้อได้ในราคา สองหมื่นส สี่พันเก้าร้อย บาทก็ซื้อได้แล้วนะ แต่คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ราคาน่ารักมาก ซึ่งถ้าใครอยากจะได้โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักเครื่องที่ใช้เล่นเกมได้ในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าเล่นเกมแบบเต็ม max นะครับคือมาเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยชอบด้วยเนื่องจากว่า หนึ่ง ดีไซน์โคตรสวยนะครับแล้ว สอง การ service อะไรต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับใครจะว่าผมอวยยศก็ตามส่วนตัวผมชอบเออประมาณนี้นะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับก็จบด้วยโน้ตบุ๊กที่เรียกได้ว่า worldwide กันแล้วกันนะครับตอบโจทย์ครอบคลุมแล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้งานธุรกิจนะครับสำหรับเจ้าตัว Microsoft Surface Pro เจ็ด Plus นะครับตัวนี้จะเป็น Core ไอ ห้า นะโดยในด้านของสเปคตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็น Full เอช ดี นะส่วนในเรื่องของค่า refresh rate ก็เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกติ แล้วก็จอของเขาเนี่ย touch ได้นะครับสามารถรองรับปากกาแล้วก็ touch โดยนิ้วได้นั่นเองนะครับระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Windows สิบ Home นะแต่ก็น่าจะอัปเกรดได้นะครับเร็วๆนี้นะส่วนเรื่องของชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เนี่ย Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สามห้าศูนย์ จี สี่ นะครับถ้าเป็น gen ใหม่ๆนะครับก็จะเป็น Surface Pro เก้า แล้วนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะราคาแบบหนาวหน่อยนะครับส่วนการ์ดจอก็จะเป็นการ์ดจอ on board นะครับผมจริงๆก็ไม่ซีเรียสนะก็เป็น Intel Iris Plus Graphics จี โฟร์ นะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะส่วนเรื่องของ RAM นะครับเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ RAM แปด กิก Storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นแบบ เอส เอส ดี นะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยแป้นพิมพ์ถอดได้แล้วก็มีปากกาด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะแถมปากกาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ช่วงเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยแป้นพิมพ์แถมนะครับแต่ว่าปากกาต้องซื้อเอานะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทาง Microsoft เนี่ยเขาจะแถมทั้งสองอย่างมาหรือเปล่านะครับโดยรุ่นนี้ครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยโอ้โหกระจ้อยรอยมากนะครับอีกนิดนึงจะเป็นแท็บเล็ตอยู่แล้วนะครับน้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัมไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะครับถือว่าเบามากนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กถึงแท็บเล็ตนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กเนื่องจากว่าระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยเป็น Windows สิบ นะครับเหนือสิ่งอื่นใดราคาของน้องครับคือราคาตอนเปิดตัวเนี่ยก็ทำเอาเจ็บแสบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเปิดตัวอยู่ราวประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทก็เอาเรื่องนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันคุ้มตรงไหนนะครับต้องอย่าลืมว่าสำหรับคนที่แบบใช้งานเกี่ยวกับธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการแบบเดินทางนะครับโน้ตบุ๊กที่เบาๆนะครับแล้วก็สามารถเป็นแท็บเล็ต touch screen ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เขามากกว่านะครับซึ่งปัจจุบันนะครับซื้อได้ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีโค้ดส่วนลดอีกนะครับจากทาง Microsoft นะลองไปติดตามรายละเอียดดูดีๆผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะประหยัดลงไปเกือบ หกพัน บาทเนี่ยใครที่สนใจนะครับโอ้โหบอกเลยว่าลิงก์ด้านล่างจัดเต็มเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมโน้ตบุ๊กที่ลดราคาอยู่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมในช่วงเดือนสุดท้ายแบบนี้นะครับก็จะมีสินค้าต่างๆนะครับโดยเฉพาะสินค้า ไอ ที เนี่ยก็จะมีการลดหลั่นลงไปเนื่องจากว่ามีการผลัดเปลี่ยนปีนะครับก็อาจจะมีการข้ามเจนอะไรต่างๆนะครับโน้ตบุ๊กก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมมองว่าในช่วงปลายปีเนี่ยหลายๆคนอาจจะอยากได้โน้ตบุ๊กใหม่เอาไว้ใช้งานเตรียมความพร้อมในการทำงานปีหน้าเอาไว้เรียนปีหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเราก็เลยรวบรวมมานะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าพยายามคัดมาให้มันครบทุกสายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบโน้ตบุ๊ก worldwide นะครับ touch ได้โน้ตบุ๊คเกมมิ่งโน้ตบุ๊คบางเบาอะไรแบบนี้นะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ และฝากคุณผู้ชมครับไปติดตามช่องทางอื่นด้วยนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ผม Dream มาแล้วก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน